เวลา D40Z จากนั้นก็ ส่ง S 1000เข้าไปใน PT buf เรียกโปรแกรมย่อย จากนั้นค่าที่ได้กลับมา ใน PT buf เราก็ส่งไปใน Register A จากนั้น กำหนดหลักไปที่หลัก1นะครับ LUK เท่ากับ 01H 01H ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เลือกหลัก move 01H ไปที่หลัก1จากนั้นสั่งเขียนครับผม write 8574 AP แล้วก็ หน่วงเวลา D40Z ครับผม จากนั้นก็ มา วนอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูผล ในการเขียนโปรแกรม ลองเขียนตัวเลขไปที่ การขยายพอร์ต 8574 AP ครับ จากการทดสอบโปรแกรมผลที่ได้ก็จะแสดง 1 2 3 4 ครับผม